โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะกำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดข้อบ่าไหล่ต่างๆนะคะ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะปล่อยให้มันคาราคาซังเรื้อรังกันไปนี่อาจจะมีปัญหาตามมามากกว่าที่คุณคิดได้เหมือนกันนะคะ เรากำลังขอความรู้จากท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์สิงหถนัดกิจนะคะ ท่านเป็นอาจารย์อยู่ฝ่ายออร์โธปิดิกที่โรงพยาบาลจุฬาอาจารย์คะอาจารย์บอกว่าไปตรวจละจะได้แยกแยะได้ว่าเรามีสาเหตุของการปวดเนี่ยมาจากไหนบ้างออฟฟิศซินโดรมกลับมาจากกระดูกทับเส้นประสาทถูกไหมคะอาจารย์วิธีการรักษาต่างกันไหมคะอาจารย์
ต่างกันครับ ต่างกัน
ค่ะ
แล้วมีความสำคัญมาก ๆ เรื่องของ Office Syndrome เนี่ย main หลักจะเป็นเรื่องกล้ามเนื้อ เป็นเรื่องเส้นเอ็น
อา ค่ะ
ซึ่งเป็นโรคที่เรียกว่าไม่ได้ถึงกับอันตรายร้ายแรง พูดง่าย
ค่ะ
ๆ ก็คือแย่ที่สุดก็คือไม่หาย แล้วมันก็
แย่ที่สุดแย่แย่มากเลยนะคะไม่หายแย่มากแล้วค่ะ
แย่มากแล้วที่ไม่หายก็คือมีความปวด แต่ว่าหมายถึงว่ามันไม่ได้พัฒนาไปทับเส้นประสาทจนจะอ่อนแรงเดินไม่ได้
อ๋อ
อันนั้นก็เป็นโรคในกลุ่มการทับเส้นประสาท
ค่ะค่ะ
แต่อันนี้เป็นกลุ่มในลักษณะที่เรียกว่าปวด ซึ่งหน้าที่ของเราอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นครับ
ค่ะ
ต้องไม่ทำให้เป็นปวดเรื้อรัง
ค่ะ
งั้นปวดที่ยังไม่เรื้อรังต้องกำจัดมันซะก่อนที่จะเป็นปวดเรื้อรัง
ค่ะ
โดยทั่วไปกล้ามเนื้อถ้ามันจะเรื้อรังก็คือมันจะเริ่มกลายเป็นแข็งเป็นก้อนเป็นพังผืดอย่างเงี้ยนะครับ
อา เวลาไปนวดเขาจะบอกโอ้โฮเป็นก้อนเลยแข็งจังอาอะไรค่ะนะ
โอ้แข็งมากเลย อะไรประมาณนั้น อันนี้แสดงว่าปล่อยไว้นานพอสมควร
<laughs> ก็พยายามคลี่อยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> อ๋อ
งั้นจริงๆ ต้องพยายามคลายมัน งั้นเมนหลักของในเรื่องกล้ามเนื้อมันมีสองอย่างครับ
ค่ะ
คือทำให้กล้ามเนื้อเหล่านั้นแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
อันนี้ที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองคือนอกจากจะแข็งแรงแล้วก็ต้องยืดมันด้วย เขาเรียกว่า stretching
อายืดเหยียดไป
อ่าเรียกว่า stretching กับ strengthening ก็คือสองอย่างที่มีความสำคัญ
อา ทำให้แข็งแรงแต่ก็ต้องยืดเหยียดด้วย
ถูกต้องครับ
อา
งั้นมันจะประกอบด้วย สองสาม อย่างครับ หนึ่งคือการปรับพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ
พฤติกรรมอะไรที่ทำงานอยู่ในท่าเดิมตลอด โดยเฉพาะนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยครับก็เป็นสิ่ง
แล้วก็ก้มหน้าอยู่อย่างงี้อา
ใช่ครับ เรียกว่าสังคมก้มหน้าอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องพึงระมัดระวัง
อาค่ะ แล้วเราจะไปยังไงล่ะคะอาจารย์เราก็แหงนก็ไม่ได้
อาจจะต้องเปลี่ยนท่าบ่อยๆจัด
อ๋อต้องลุกไปบ้างบางคนเขายืนทำด้วยอาจารย์
ใช่ครับจัด อาได้ บางคนอาจจะแบบ
ยืนทำ
จัดตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆให้เหมาะสม บางคนยกแขนตลอดเวลาในการพิมพ์คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องไปมองหา
อา ระดับที่เหมาะคือประมาณไหนคะอาจารย์
ต้องสบายๆครับ ต้องหย่อน
อา
ปัญหาหลักคือยกยกแขน
อา
อันนี้เป็นสิ่งที่จะเจอบ่อยๆที่
อ๋อคือจะเอาแป้นอยู่ใกล้ตา <chuckles> มองไม่เห็นอันนี้ไม่ได้ต้องเอาอยู่ประมาณนี้อาๆค่ะๆๆค่ะๆ
อาเราไม่รู้ตัวเราไม่รู้ตัว เป็นไปได้เป็นไปได้ครับ อันนี้คือปรับพฤติกรรม อันที่สองคือต้องออกกำลังกายด้วย ออกกำลังกายที่เป็น Aerobic Exercise ที่ทำให้เรียกว่ามีเหงื่อออกหัวใจเต้นเร็ว ก็จะมีการสูบฉีดเลือดไปบริเวณนั้น
วิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานอะไรใดๆไป
ก็ได้หมดครับ ได้หมดจะโยคงโยคะอะไรลองดูได้
อาค่ะ
อันที่สามก็จะเป็นการเข้าไปรักษาด้วยการนวด ประคบกายภาพ
ค่ะ
ฝังเข็มลองดูได้หมดครับ พวกนี้ไม่มีอะไรเสียหาย
อา
พูดง่ายคือถ้าเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะลองอะไรดูก็ลองดูก่อน
ค่ะ ช่วยได้หมดใช่ไหม
ที่มันไม่
ฝังเข็ม
ที่มันไม่รุนแรงจนเกินไปก็ทำดูได้ครับ
<chuckles> ไม่เลย
ลองดูได้ก่อนเพราะพูดง่ายๆคือแต่ต้องควรให้หมอเช็คก่อนว่าไม่มีเรื่องของเส้นประสาทซ่อนอยู่ไม่มีเรื่องของ
อา อ๋อค่ะ
สิ่งอื่นๆที่ซ่อนอยู่เช่นติดเชื้อมาลงมะเร็งอะไรซึ่งมันก็จะเป็นปวดรุนแรง
อาๆ อาจารย์พูดหลายรอบหวาดกลัวอยู่เหมือน กัน <laughs> มี
เออคือในมุมของแพทย์เราจะมองสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดก่อน
<chuckles> ค่ะๆๆค่ะ
แต่ไม่ได้เจอบ่อยนะครับ ไม่ได้เจอบ่อย แต่เราจะต้องพึงระมัดระวังว่าจะมีสิ่งนั้นได้หรือเปล่าอันที่สามก็คือเป็นเรื่องของยา
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ควรจะพึ่งยาในกรณีกล้ามเนื้อนะครับถ้าพึ่งยาบ่อยๆ
ค่ะ
มันเป็นโรคเรื้อรังนะครับ ถ้าปล่อยไว้ต้องทานยาเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่การรักษาที่ต้นเหตุ พูดง่ายๆคือทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและยืดหยุ่น
ค่ะ ยืด อา
น่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญ
แปลว่าถ้าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ณ วันที่ปวด ถ้ามันเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ หรือว่าเป็น ออ Office Syndrome ก็คือวิธีการคลายกล้ามเนื้อ ก็คือไปนวด
ใช่ครับ
ไปฝังเข็ม อา น่าจะดีกว่าหรือประคบอะไรอย่างเงี้ย
ลองดูได้ลองดูได้หรือจะ
ใช่ไหมคะ?
หรือจะเจอหมอกายภาพบำบัด
เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ยา
ใช่ครับ
นอกจากว่าถ้ามันหนักข้อมากอา
ได้จริงๆ พูดง่ายๆเราอาจจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ เฟสแรกๆ หรือช่วงแรกๆ ก็คือช่วงอักเสบ ถ้าช่วงอักเสบแล้วช่วงอักเสบโอ้โหปวดหนักมากเลยเป็นใหม่ๆ
ช่วงอักเสบ อา ๆค่ะ
พวกนี้ก็ใช้ยาได้ ร่วมกันได้
ค่ะ
ในช่วงสั้นๆ
ค่ะ
หลังจากนั้นมันจะเป็นช่วงไม่อักเสบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่หายสักที เป็นเรื่องตึง เรื่องยืด เรื่องเกร็งอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้ทางกายภาพหรืออย่างอะไรต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ
ค่ะ อา
อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง คือเรื่องกล้ามเนื้อเป็นหลัก
ค่ะ
แต่แน่นอนถ้าสำคัญกว่านั้นมีเรื่องของการทับเส้นประสาทร่วมด้วยเนี่ย อันนี้ในบทบาทของหมอกระดูกสันหลังก็จะมีบทบาทมากขึ้น
ค่ะ
คือเราคงจะต้องมองหาว่ามีเหตุอันใดที่เราควรจะต้องเข้าไปช่วยเหลือคนไข้หรือเปล่า
ค่ะ
งั้นโดยเมนหลักก็จะเป็นการรักษาด้วยยากายภาพก่อนเป็น step ที่หนึ่ง อันที่สองถ้าไม่ดีขึ้นจริงๆ ปัจจุบันก็มีการฉีดยาเข้าไปในโพรงกระดูกสันหลัง ฉีดยาเข้าไปในข้อหรือจุดต่างๆเพื่อลดอาการต่างๆ
อันตรายไหมคะ?
เดี๋ยวนี้เป็นเข็มเล็กๆครับ แล้วก็ต้องมีตัวที่จะช่วยในการที่จะเข้าไปรักษาตรงนั้น
อา อา
อันนี้คือ step ที่สอง
ค่ะ
การผ่าตัดเป็นวิธีสุดท้ายเท่านั้น แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่ถึงจุดนั้น และหวังว่าทุกคนจะไม่ถึงจุดนั้นครับ
อืม หวังว่า จะเป็นอย่างงั้นนะคะอาจารย์ไอ้ยานี่เป็นที่ฉีดไปในโพรงมัน
ครับผม
มันกลุ่มเดียวกับ เอ็นเสด อะไรพวกนี้ไหมอาจารย์?
มันจะเป็นยาลดการอักเสบของเส้นประสาทครับ ก็เป็นคนละกลุ่ม
อ๋อ
แต่ก็ออกฤทธิ์คล้ายคลึงกัน ก็คือลดการอักเสบของเส้นประสาท
อ
แต่แน่นอนไม่ได้รักืษาการทับเส้นประสาทแน่นอนว่าก็คงจะต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ครับ
ม อื ม
ถ้าจะใช้อะไรก็ตาม
ค่ะ ความน่ากลัวของการที่กระดูกทับเส้นประสาท คือตอนแรกบอก Office Syndrome ถ้าเกิดปอด ปล่อยไว้จะเป็นพังผืดเป็นอะไรอันนี้ล่ะคะจะเกิดอะไรขึ้น?
ครับ กระดูกทับเส้นประสาทขึ้นอยู่กับทับอะไรครับ ถ้าปวดต้นคอมันก็ทับได้สองอย่างครับ คือทับไขสันหลังส่วนกลาง หรือทับรากประสาท
โอ้โฮ
รากประสาทก็จะมาเลี้ยงแขน การทับรากประสาทอาจจะทำให้เกิดการปวดชาอ่อนแรงที่แขน ส่วนถ้ามากกว่านั้นคือทับไขสันหลังจะเป็นส่วนกลางจะ
อ๋อ
control ทั้งแขนและขา อาจจะทำให้ใช้งานมือลำบากหรือเดินเกร็ง
อ๋อ ค่ะ
เดินลำบากมากขึ้นในอนาคตได้ หมอก็เลยบอกว่าปวดต้นคออย่างเดียวไม่น่ากลัวเท่าปวดไปแขนและขา
อื
ปวดต้นคออย่างเดียวไม่น่ากลัวเท่ามีชาด้วย
ม
หรือมีอ่อนแรงด้วย
ค่ะ
อันนั้นมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ทีนี้วิธีการป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวด หรือว่าไปแบบ Office Syndrome อาจารย์เล่า เล่าให้ฟังแล้วเปลี่ยนท่า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าทับเส้นประสาทล่ะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้าง?
ทับเส้นประสาทส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องความเสื่อม อันเป็นเหตุทำให้เกิดการทับเส้นประสาท อันนี้คือในวัยที่อายุมากขึ้น
อ๋อค่ะ
อันแน่นอนถ้าไม่ให้เราแก่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
มันก็ <laughs> มีอะไรไหมคะ
<laughs> แต่มันคงจะทำไม่ได้ทั้งหมด
มณีแดงเหรอคะอาจารย์
<laughs> ปัจจุบันยังไม่มีอะไรที่จะได้ผลขนาดนั้นนะครับ
<chuckles>
เพียงแต่ว่าแน่นอนเราก็ต้องดูแลกิจกรรมที่ไม่ได้มีโหลดที่ผิดปกติต่อกระดูก
ค่ะๆค่ะ
เช่นบางคนก้มคอตลอดเวลาเลย
อาทำงานอะไรอืม
นะครับ บางคนโหลด อืมใช่นอนหลับสับผงกตลอด ขึ้นเครื่องอะไรจะใส่ตัวประคองไว้หน่อยก็จะได้ รวมถึงการออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอให้แข็งแรงไว้ด้วย
ค่ะ ออกยังไงคะอาจารย์ ออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอเนี่ย
คือเป็น เป็นเรื่องที่ออกกำลังกายยากพอสมควรนะครับ แต่ว่า core muscle ของคอง่ายๆก็คือดันสี่ทิศนะครับดันสี่ทิศใช่
<laughs> ค่ะ อาจารย์ อ๋อเหมือนตอนจะตีเทนนิสเขาจะแบบดันฝืนแรงแรงกันอ๋อ
อ่าบริหารกล้ามเนื้อไว้หน่อยใช่ อันนี้ก็คือคร่าวๆที่จะทำ แต่แน่นอนการออกกำลังกายให้ร่างกายโดยรวมแข็งแรง
ค่ะ
มันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันได้เช่นเดียวกัน
อาค่ะ
นะครับแต่แน่นอนครับ วินิจฉัยให้ได้ตั้งแต่รวดเร็ว
แรกอืม
และให้การรักษาตั้งแต่รวดเร็วก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญ
อา โอ้โฮ เรียกว่าวันนี้ละเอียดเลยนะคะ แยกแยะกันให้ดีก็แล้วกันว่า คิดว่าตัวเราเองกำลังมีปัญหามาจากสาเหตุอะไร จะได้รักษาได้ถูกวิธี แต่ว่าลองประเมินตัวเองเบื้องต้นคร่าวๆดูก่อนว่าเรามีจาก เอ่อ มีปัญหามาจากอะไร เราปรับพฤติกรรมตัวเองดู ลองไปออกกำลังกายเพิ่ม ยืดเหยียดสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก่อน แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆ เกิน สาม เดือน หรือว่ามีอาการอื่นๆ อย่างที่อาจารย์หมอบอก ก็ไปปรึกษาคุณหมอดีที่สุดนะคะ และวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์สิงหถนัดกิจนะคะ จากฝ่ายออร์โธปิดิก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับ
และนี่คือรายการชีวิตชีวาสำหรับวันอาทิตย์นี้นะคะ หมดเวลาแล้ว เราสองคนลาท่านผู้ชมกันไปก่อน พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ
ครับ
สัปดาห์หน้ามาติดตามโรคหลอดเลือดสมอง ห้ามพลาดนะคะ